สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนคือเก่าค่ะ มื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากินแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆจากกอเลยนี่ แกงหม้อหนึ่งแบ่งมาได้ถาดใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่ได้แกงใส่หยังหลายพี่น้องใส่เห็ดขอนเฮาดอกน้อยๆนี่เห็ดขอน แล้วก็ใบอีตู่ ใบอีตู่กับใบแมงลักบ้านเฮาพี่น้องแล้วก็ผักขา อันนี้ก็สิเป็นปลาร้าพี่น้องนี่ปลาร้า ปลาร้าบอง นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานพี่น้องนี่มากินแกล้ม ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฝนนำเด้อค่ะเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ฝนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะบัดนี้ก็มาแซ่บๆนำกันนะพี่น้องมากินข้าวกับฝนเด้อบัดนี้ มื้อนี้ก็สิมาแปลกๆแหน่จังหน่อยพี่น้องตัดผมใหม่ ตัดผมหนามมา สิแปลกๆตาเนี่ย กินกับข้าวเหนียวเฮาพี่น้องกระติบหนึ่งอยู่ข้างล่าง มาบัดนี้มาแซ่บๆกับฝนเด้อบัดนี้เด้อ แกงแล้วใหม่ๆพี่น้องกับแจ่วปลาแดก แกงใส่เห็ดขอนน้อยพุ่นเด้พี่น้องเห็ดขอนน้อยบ้านเฮาพุ่นเด้ นี่ตาแซ่บเด้พี่น้อง ฝนมากินตรงนี้มัน อ่อน คืออยากแกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้สดแต่บ่แม่นหน่อไม้ถุงเลย ไส้กรอกอีสานว่าใหม่เลยจังหน่อยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ย่าง ทอดเอา มันไหม้แต่ข้างนอก ข้างในก็ดี ตัวก็แจ่วปลาแดกด้วยเนาะ ผักบ่ได้มาพี่น้องซื้อหลายแนวเลยลืมซื้อผักบัดนี้ ไม่ผักแก้มจ้ะ ยังแซ่บคือเก่า ไส้กรอกอีสานเลยพี่น้อง อีสานบ้านเขาเลย ยำคนๆก็สวยพี่น้อง ให้ควัน ให้ควันดอกหน่อยพี่น้อง ตรงไปน้ำไม้มันแซ่บ มากิน กับไปแล้ว พี่น้องแต่กว่ากระแซ่บจากตลาดอีสานเท่าเลย ลงขายของอีสาน3 ขวด20 บาทเนาะ ไส้กรอกหมู ต้มน้ำขมออกสองน้ำพี่น้อง หน่อไม้ แต่คนอีสานแก่มันก็สิต้มน้ำขม มันจะขมแล้วหน่อไม้นะต้องต้มน้ำมันออกก่อน ต้มสองน้ำ แล้วก็มาแกงพี่น้อง เป็นคนที่มากินตรงนี้มันนะพี่น้อง ตรงอีหยังก็ยอดมันนะ ปลายนอมัน มากิน ตัวแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เรื่องพอดีกิน ฮ้อนฮ้อน เขามากินอยู่ในบ้าน เอ้า นั่งอยู่หน้าบ้านก็บ่มีลมเลยพี่น้อง หน้าหนาวจั่งใดคือฮ้อนแท้บัดนี้ อยู่ปทุมนี่บ่หนาวเลยพี่น้องเอ้ย หว่างต้นๆ เดือนพฤศจิกา คือสิแบบตอนเช้าๆ ตื่นมาเนาะ มันเป็นลมๆ พี่น้อง มาที่นี่เซาเหรอ บ่มีลมบ่มีหยังเลย คือจั่งอันหน้าฮ้อนอันเดือนเมษา เดือน 4 เดือน 5 พี่น้อง บ่หนาวบ่หยังเลย ฮ้อน เอ้า ว่ามันเดือนเมษาหน้าฮ้อนเอาโลดพี่น้อง แต่ว่าต่างจังหวัดเพิ่นว่าหนาวอยู่ กรุงเทพฯ บ่หนาวเลย แต่บ่แม่นกรุงเทพฯหรอกพี่น้อง ปทุม ฝนอยู่ปทุม ปทุมบ่หนาวเลย ปกติทุกปีเนาะ เดือนพฤศจิกานี่มันหนาวเลยเด้พี่น้อง อันนี้บ่มีวี่แววเลย มันสิไปหนาวเดือนเดียวพุ่นบ่พี่น้อง เดือนธันวาหรือเดือนมกราพุ่นมาเบิ่ง บ่เป็นตาซื้อเสื้อกันหนาวเลยนี่ ซื้อแล้วบ่คุ้มเลยพี่น้อง ได้ใส่แป๊บเดียวนะ หนาวหนาวหลาย นี่พี่น้อง หน่อไม้สดๆ เฮาเลย จากกอใหม่ๆ เลย แซ่บอยู่พี่น้อง แกงน้ำข้นๆ แกงอีสานเฮาเลย ใส่น้ำปลาร้าหน่อยๆ เห็ดคอน ใช้มือจับเลยพี่น้องเลย แซ่บ สองมือสองช้อนพี่น้อง แซ่บขนาด ว้าว ไส้กรอกคำใหญ่ๆจักบาทพี่น้อง โอ้ อีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง แซ่บ สามขวด 20 โอ้ แกงหน่อไม้ ทั้งมือทั้งจวนเจ้าพี่น้องมาอีกนะ กินช่วงฟ้าวๆ พี่น้อง หิวข้าว หิวข้าวแฮง นำเอา นำเอา อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก แกงหน่อไม้ สุดยอดเมนู แกงเองพี่น้อง ไส้กรอกก็ซื้อตลาดมาทอด กินแกล้ม แซ่บ นี่ล่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน แกงหน่อไม้อีสานเฮาพี่น้อง กับปลาแดกบองกับไส้กรอกอีสานพี่น้อง เหลือหน่อยนึง แซ่บคัก ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของฝนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฝนนำแหน่เด้อค่ะ ล่ะ มื้อนี้ก็พามาแซ่บๆ นี่ล่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้กับปลาร้ากับไส้กรอก มื้อนี้ฝนก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ นี่ล่ะพามาแซ่บๆ เท่านี้ล่ะ แล้วคลิปหน้าสิพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝนก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ